การระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงนี้ถือว่าอันตรายเป็นอย่างมากกับประชาชนทุกคน โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวนั้นยิ่งถือว่ามีความอันตรายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะมาให้ข้อมูลความรู้กับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว อย่างโรคไทรอยด์ เพราะต่อมไทรอยด์นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อร่างกาย ซึ่งหากต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้อีกด้วย ก่อนอื่นเราไปทำความเข้าใจกับผู้ป่วยโรคไทรอยด์และข้อควรระวังสำหรับผู้ป่วยโรคไทรอยด์ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กันครับ
สำหรับโรคไทรอยด์เบื้องต้นนะคะ แบ่งเป็น 2 กลุ่มค่ะ ก็คือกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่เกิดจากการทำงานของไทรอยด์ผิดปกติ ซึ่งก็มีโรคไทรอยด์เป็นพิษนะคะ หรือเป็นภาวะที่ไทรอยด์ทำงานมากกว่าปกติ ผู้ป่วยก็จะมาด้วยอาการเหนื่อยง่ายใจสั่นพันจุน้ำหนักลดค่ะ กับอีกโรคหนึ่งก็เป็นโรคที่เกิดจากไทรอยด์ทำงานน้อยผิดปกติ หรือภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ ผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็จะมาด้วยอาการท้องผูกขี้หนาวน้ำหนักขึ้นเร็วค่ะสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นผู้ป่วยที่มาด้วยก้อนที่ต่อมไทรอยด์นะคะ โดยในกลุ่มนี้จะมีเพียง 5% เท่านั้นค่ะที่เป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ สำหรับผู้ป่วยโรคต่อมไทรอยด์นะคะ ในแง่ของการติดเชื้อโควิด-19 นะคะ หรือถ้ามีการติดเชื้อแล้วจะมีอาการที่รุนแรงมากกว่าประชาชนทั่วไปหรือเปล่านั้นเนี่ย โดยทั่วไปนะคะ ยังไม่มีหลักฐานข้อมูลนะคะ ว่าในกรณีถ้าผู้ป่วยเนี่ยทานยาสม่ำเสมอคุมอาการได้ดีเนี่ย ก็จะไม่มีภาวะแทรกซ้อนที่มากกว่าคนทั่วไปค่ะ ในทางตรงกันข้ามนะคะ หากผู้ป่วยเป็นโรคต่อมไทรอยด์แต่รับประทานยาไม่สม่ำเสมอนะคะ ในกลุ่มนี้มีโอกาสที่อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการทำงานไทรอยด์ผิดปกติรุนแรงได้ค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ในช่วงที่มีโควิด-19 ผู้ป่วยที่รักษาโรคไทรอยด์อยู่เนี่ยหมอก็แนะนำว่ารับประทานยานะคะที่ทานอยู่เดิมเนี่ยให้สม่ำเสมอนะคะ ยกเว้นในกรณีที่มีอาการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ควรจะมาพบแพทย์นะคะ ในกรณีถ้าผู้ป่วยเนี่ยเพิ่งได้เริ่มรักษาโรคภาวะไทรอยด์เป็นพิษมาไม่นานนะคะ อาจจะต้องมีข้อควรระวังเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ายาต้านไทรอยด์นะคะ ก็มีภาวะแทรกซ้อนที่เจอได้ค่อนข้างน้อยมาก คือการเกิดเม็ดเลือดขาวต่ำนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้อาการก็คือจะมีไข้เจ็บคอนะคะ ซึ่งในกรณีนั้นเนี่ยก็อาจจะแยกได้ยากนะคะว่าเป็นการติดเชื้อโควิด-19 หรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าสงสัยเนี่ยหมอก็แนะนำให้มาพบแพทย์ค่ะ สำหรับข้อปฏิบัติตัวนะคะในการดูแลของผู้ป่วยไทรอยด์ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 นะคะ หมอก็แนะนำว่าให้ปฏิบัติตัวเหมือนคนทั่วไปค่ะ ก็คือใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ทุกครั้งเวลาออกข้างนอก เว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะเน้นเรื่องของการทานยาให้สม่ำเสมอนะคะ รวมถึงในแง่ของอาหารเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อห้ามของอาหารชนิดใดเป็นพิเศษค่ะ ผู้ป่วยโรคต่อมไทรอยด์นะคะไม่เป็นข้อห้ามในการฉีดวัคซีนนะคะถึงแม้ว่าโรคของต่อมไทรอยด์บางโรคจะเกิดจากภาวะภูมิต้านทานตัวเองผิดปกติแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะก็ยังสนับสนุนให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนค่ะ อย่างไรก็ตามในกรณีที่ท่านไปเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะก็ต้องแจ้งนะคะเจ้าหน้าที่ว่าเป็นโรคต่อมไทรอยด์อยู่นะคะแล้วก็รับประทานยาอะไรอยู่บ้างค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่คลินิกเบาหวานฮอร์โมนและระบบต่อมไร้ท่ออาคารภปร.ชั้น 3 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ
ก็ได้ทราบข้อมูลความรู้จากแพทย์กันไปแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามในตอนนี้ยังคงมีการแพร่ระบาดกันอย่างต่อเนื่อง ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวก็ควรหลีกเลี่ยงการออกไปสถานที่แออัด แต่หากมีความจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้าน ก็ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง และหมั่นล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันเชื้อโควิด -19 กันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย